안녕하세요ครับเพื่อนๆครับวันนี้ใน channel เจอมินวอนวาริเออร์อีกแล้วครับผม ก็วันนี้อยู่กับอารีนาพาเจ๊งหรือไม่เจ๊งนะ ไม่แน่อาจจะไม่เจ๊ง กับเซิร์ฟเวอร์คริสซูเปอร์วอย <laughs> คิดเฉยๆครับ นี่ครับเซิร์ฟเวอร์คริส แล้วใครได้ดูที่channel เก่าผมก็น่าจะรู้ว่าทีมเซิร์ฟนี้จะเป็นทีมเดทนะ เป็นทีมเถื่อนเดทเป็นคนตั้งชื่อให้มันเลยนะว่าเถื่อนเดท นี่ครับว่าทีมก็ทำนองนี้เลย ไปดูไอเทมกันพอดีจริงไอ part แรกผม I'm sorry จริงๆ ลืมดู I'm sorry นะ I'm sorry ลืมดูจริงๆ เออ ส่วนแทนี่มาดูตั้งแต่ติ่งเทโอฮะ แน่นอนครับสอง speed สองโต้ นี่แวนเดสออฟ ออฟเหรอออฟจุดอ่อนอะอ้าวนึกว่าใส่ออฟโต้ชิบหายจะใส่ออฟจุดอ่อน ครับประดับโต้จุดอ่อนแล้วก็ speed ครับ เลเจ็ดเป็น damage ครับ มีแค่151เอาจริงคือก่อนหน้านี้ไอ้บวกเนี่ยไม่ได้บวกเลือดนะ จะบวก damage แต่มือมันลั่นไปโดนเลือด แล้วเราก็ลืมดูว่าเราจะอัพเลือด ลุยลี่ครับสอง speed แน่นอนครับ นี่ไงสอง speed ถึง speed นี้จะไม่ top ก็เถอะ นี่สองเลือดแน่นอนลูลี่ต้องเอานี่ให้มันรอดจริงๆครับแม่งอยู่ไม่รอดแล้ว <laughs> ถ้ามันอยู่ไม่รอดแล้ว ไม่รู้ว่าจะเอาตัวอะไร fix damage เผื่อเจอทีมถึกแล้วแม่งมีการหานะไง เต็มครับคิแน่นอน โต้ แล้วก็ speed ครับ เต็ดเลือดครับ ส่วนตัวเป็นคนเล่นเลือดให้ลูลี่ อีวานสอง speed สองเลือดเอาจริงจะใส่สองเอาจริงนะจะใส่สองจุดอ่อน แต่ว่าไม่เอาเดี๋ยวมันออก skill ไปใส่สองคีมันก็แรงเกินไปไม่เอาใส่สอง speed แล้วกัน <laughs> ทุย พอดีว่าตอน แม่งอะแม่งปั้นมาตั้งแต่สมัยนั้นจะมาแล้วพอมาเสร็จอ้าวไม่มีปัญญาถอดของไม่ใช่มีแหละแต่ไม่มีของใช้ <laughs> เห็นหรือยัง ครับต่อไปน็อกเฮ้ยลืมให้ดูของดูไม่ครบสองเลือดรู้ใช่ไหมนี่แหวนชุบ option เดทครับแน่นอน ทีมเราเถื่อนเดทนะโต้ดูดเลือดแล้วก็เลือด เลือดครับแน่นอน The Knock น็อกกี้ น็อกเลยฮะสองปีสองเลือด น็อกที่จะเล่นใส่ top ด้วยนะ เพราะว่านั่น ส่วนตัวรู้สึกว่าน็อกอ่ะ น่าจะเป็นตัวละครที่ควรจะอยู่รอดให้นานที่สุดในเกม เพราะว่ามันเป็นตัวเพิ่มโอกาสติดสถานะให้ต้องให้ทีมนะให้ทีมศัตรูไม่ทีมเรา <laughs> ให้ทีมศัตรูอ่ะแบบทีมเรามีโอกาสตีติดฐานะขึ้น เออ ติดนะตีธรรมดาให้ถึงทีมเราอ่ะ เออ ติด20%แวนเดส แป๊บนะ รู้สึกมันคาใจ มึงบวกทีกูไม่บวก5ไปเลยวะ อ๋อรู้ละ หาประดับ4ดาวไม่ได้ นี่ไงประดับ4ดาว ยัดไปเลย <laughs> รู้สึกมันคาใจ บวกให้ดูสดๆไปเลยฮะโอเค ยัดเข้าไปสดๆด้วยกูไม่แคร์ เฮ้ยใส่อะไรดีวะ ช็อตแล้วกัน เฮียแม่งไม่ค่อยได้ตีได้ชิบหายละ อ้าวเฮ้ยประดับเลือดไม่มีเหรอชิบหายไม่ใส่ก็ได้ฮะเดี๋ยวค่อยไปทำตอนหลัง <laughs> น้องค่อยปั้นของตอนหลังฮะนี่ฮะอย่างที่เห็นแวนเดอร์เอสนี่ไงเดี๋ยวนี่บล็อก จุดอ่อนแล้วก็ เป็นโต้ เอ้ยเลือดดูเลือดพูดผิดจริงส่วนตัวอยากใส่เป็นสองจุดอ่อนนะจะให้มันออก skill บ่อยๆเพราะมันมีเพิ่ม cooldown พร้อมเร่ง turn ใน skill ไอ้กลางโล่มันที่เปลี่ยนใหม่เป็นเพิ่ม cooldown เร่ง turn ส่วน skill ไอ้ skill กระโดดเลสนั่นนะก็พุ่มเลส5ตัวโอ้โหมันสะใจมากครับ รีเวทเราไปขอจุดอ่อนมันจะได้ออก skill ตัวเดียวปัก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 อย่างเงี้ยเออเอาไว้จะได้มาไวๆ นี่เดี๋ยวติดเลือดต่อไปพระเอกของทีมนี่เลยครับคริสโต แล้วเราก็ดูนะดูยังมีคิดอีกตัว แล้วเขาก็แจกคิดอีกตัว ไอ้คิดนี่คือได้ไอ้ตอนนี่ไงไอ้ครบไอ้ที่มันตอนวาสนามา แม่ไม่รู้จะแจกทำไมเยอะไอ้คิดนี่แล้วคิดเซิร์ฟนี้เราแม่งเยอะได้ไง จริงขายคิดไปมาสามเฉพาะเซิร์ฟนี้นะเซิร์ฟนี้ขายมีคิดจริงมีมา3ตัวขายไปแล้วเพราะตอนนั้นแม่ง50แล้วแม่งได้มา4ดาวเลยขายแดกไปเลย ไม่ผมไม่เก็บแม่งแล้วพอเซิร์ฟนี้ตั้งใจจะปั้นแค่นี้จริง ดูได้แม้กระทั่งจุยปี้ <laughs> ดู ฮะก็คิดก่อน สอง speed แน่นอนครับสองโต้พระเอกเพราะมันพระเอกมันต้องโต้จริงเดี๋ยวเดี๋ยวสองโต้เลือด12,000ครับเพราะคิดมันเป็นตัวละครเลือดเยอะแล้วไง ถ้าบวกเลือดไปอีกเรียบร้อยยิ่งเยอะเป็นไปได้ตอนนี้คือพยายามจะหาธาตุ5ดาวให้ได้เยอะที่สุดไง เพื่อไปใส่ออฟอีก ประดับสองโต้เห็นเลยใช่ไหมเออนี่แวนเดสออฟโต้ คีครับ ไม่เข้าใจว่าใส่คีไปทำไมแต่กูใส่ไปแล้วเอาจริงอยากเปลี่ยนเป็นจุดอ่อนนะ แต่ไม่มีไงพอดีไม่มีไออาวุธไอ gem แบบเนี้ย gem Seven Knights ใช่ป่าวะ Seven Knights เฮียอะไร gem บอสไอสัตว์ ไม่มี gem บอสเนี่ยไม่ส่วนตัวไม่มี gem บอสแบบจุดอ่อนแต่ว่า gem บอสจุดอ่อน ไม่มีพอดีก็เลยแบบไม่ได้ใส่เลยใส่ของกากากเนี้ย ส่วนนี่ได้เต้นไม่ได้เต้นเดินลน ไม่เป็นยาหาของคิดฮะ เซิร์ฟส่วนเซิร์ฟดูเซิร์ฟรูดี้แม่งทำเดลนไม่มีปัญญาหาของเดลนพอดีมีก็มีไม่ได้เรื่อง โอ้โหแม่งไม่เข้ากันเลย แล้วเป็นอย่างนี้แหละ ส่วนตัวนะแต่ ถ้าใครแบบอยากให้คิด แบบไงแบบ โหดจริงๆแบบอยากให้คิดแบบเล่นเกมมาเก็บทีละ2ตัวโหดๆอย่างเงี้ยก็นี่ไปเลยส่วนเล็กผมจะคิดนะ เซิร์ฟนี้มีแค่4ดาวจริงๆว่ะถ้าเป็นเซิร์ฟรูดี้นะตอนนี้ก็5ดาวอยู่ เซิร์ฟนี้แม่งไม่ค่อยมีปัญญาหาสัตว์เลี้ยงอ่ะสัตว์เลี้ยงแม่งไม่มีปัญญาเซิร์ฟนี้ไม่ค่อยกดเซิร์ฟนั้นเนี่ยกดแบบอยากได้อะไรแล้วกดอยากได้อะไรกด แล้วสัตว์เลี้ยงกูก็กด โหทีมจูปี้ฮะจะเน้น damage ด้วยเผื่อจะทีมที่แบบ มีกระสถานะอย่างเงี้ยพวกเพนทากอนอย่างเงี้ย อย่างงี้ไงเจออย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ยเวน แล้วก็แนะนำเลยนะฮะถ้าใครจะจัดทีมเนี้ย ตำแหน่งหนึ่งควรเป็นคิดเท่านั้น นี่พูดจริงๆตำแหน่งควรเป็นคิดตัวเดียวเลยตัวอื่นห้ามทำเลยครับ มันมีสาเหตุอยู่ว่าทำไมต้องทำ เพียงแค่ทำไมต้องให้คิดตัวเดียวไว้ที่ตำแหน่งหนึ่ง เพราะว่าไอ้ตำแหน่งหนึ่งอ่ะมันเป็นตำแหน่งที่จะโดนตีบ่อยที่สุด และเกิดโดนตีบ่อยที่สุดคิดแล้วมา2โต้แหวนเดสแล้วเกิดตีไป2เดสชอบอะไรตายไงครับพี่น้อง แต่จริงถ้าเกิดใครมีแหวนชุบ6ดาวเนี่ยผมแนะนำให้เทมเหมือนชุบ6ดาวใส่ออฟแหวนเดสเลยนะ ไอ้ตรงโตอะไรไม่ต้องใช้หรอกใช้แค่ประดับ กับเจมก็พอไอ้แค่ชุดกับเจมก็พอแล้วฮะ แต่ไอ้แหวนชุบ6ดาวคุณจะไม่มีง่ายๆหรอกเฮ้ยแต่เคยเจอนะก่อนนี้ ไอ้จริงไอ้เนี้ยไอ้ทีมเนี้ยตอนนี้มันอยู่ไอ้หน้า 3,000 แล้วพอตกเรามาจู่ๆก็ไปเจอเว้ย 2,400 แม่งใช้แหวนเดท6ดาว บอกก่อนไอ้อันนี้เพิ่งตกมาอยู่ 2,000 เอ้ยเพิ่งตกมาอยู่ 1,700 ด้วยนะเพราะว่าไม่ได้เล่นเลยอะไอ้ดีเซิร์ฟเวอร์คิสเนี่ยไม่ได้เล่นนานมาก เข้าทุกวันแต่ไม่ได้เล่นเลยอะ เข้ารับของแต่ไม่ได้ลงอะไรไม่ได้ทำอะไรเลยแค่เข้ารับของเฉยๆเพราะ ส่วนตัวไม่ค่อยได้เล่นเซิร์ฟเวอร์คิดบ่อยอะไรมากมายไง เจ๊งฮะตาแรก อุตส่าห์จะมาอวดทีมเดทแบบเทพๆให้ดูสักครั้งหนึ่งแม่งก็ ไปแล้วไม่อยู่ไม่รอดเลยอ่ะ ใช่ เนี่ยคิดเนี่ยผมไม่เข้าใจทำไมคิดว่าต้องใส่แหวนชุบกันวะ แบบบางคนมีแหวนชุบ4ดาวเอ้ยไม่เข้าใจใส่ทำไมถ้าไม่ให้ดาวใส่คิดได้นะเพราะว่าเลื่อนครึ่งนึงก็ 6,000 ละ ถึงในนี้มันจะลบไฮ 40% ก็เหอะแต่คุณตีไปเถอะครับว่าเป็น 6,000 มันก็ตีได้ 6,000 อ่ะว่าไงโดน 6,000 มันก็ไม่ตายอยู่ดีป่าวะ แหวนเดส400ดาวฮะนะ600ดาว2ตัว <laughs> ต่อไปก็จะโดนโต้ทันทีครับนั่นแหละ เรียบร้อยชนะพลิกเกมมาได้ครับ บอกแล้วว่าคินนี่มันพระเอกทีมนี้จริงๆเอาเป็นว่าถ้าเกิดทีมศัตรูแบบทีมไม่มีกันฐานะพวกไอ้ทีมถึกข้างหลังมันไม่มีกันฐานะ ถ้าเกิดทีม speed รวมมาทีมเราเยอะกว่านะคิดอะจะได้เห็นคิดแบบโคตรอวตาร จำได้เลยเพราะมันมีครั้งหนึ่งเคยเล่นอยู่คิดนั่งเริ่มมาเกมโดนตบ2ทีปักปักหายไป2กด skill ล่างต่อปุ่มหายยักษ์ทีมเรียบร้อยทีมชนะ เมื่อกี้กูดอกพูดว่าหายยักษ์ทีมบอกว่า ชิบหายเป็นลิ้นพันมาเนี่ย แล้วก็หลังๆนี้ตั้งแต่ iPad 50 มารู้สึกว่า จะเจอทีม 7K All Star บ่อยมากเลย แบบ 7K All Star ใส่เทโอเงี้ย มีสไปร์มีไอรีนมีเดเลนจำได้เลยสไปร์ไอรีนเดเลนอะไรตัวมะคิด บางคนแม่งไม่พอใจแม่งใส่ลูดี้มาด้วยอ่ะ แม่ง All Star ของแท้ จนบางครั้งก็ตกใจว่าเฮ้ยนี่พวกมึง คิดไปจากไหนวะไอทีม 7K All Star เฮ้ยแต่แม่งโหดจริงนะทีมเนี้ย เพราะก่อนนั้นนี้ไปเจอไงแม่งยืนหน้าสามเลยเว้ยสไปร์ ไอรีน แล้วก็ไออะไรวะ ลูดี้ ส่วนตัวหลังเป็นคิด กับไอเดเลนแม่งคิดเอ้ยไม่ใช่ดิไอมัน หน้าสามอะเป็นหน้าอะไรวะเป็นไอรีน เป็นไอรีนลูดี้ แล้วก็ อะไรตัววะคิด ส่วนสองตัวก็เป็นสไปร์กับเดเลนแม่งยืนหลังแม่งตีกันโคตรแรงเลย เขาเคยเจอมาตาในงานนั้นแบบโอ้โหเกือบ เคี้ยมาก มีทั้งการสะท้อนแต่ ไงเพราะว่าตั้งแต่ไอ้ลูดี้รีเมคมาแม่งมีการสะท้อนโคตรโกง ก็ถึงไงศัตรูคิดว่าเทโอน่าจะ work กว่านะ มีทั้ง undead มีทั้งนั่นเร่ง turn ครับ ลูดี้ก็มีนะเร่ง turn สาม turn ทั้งทีมแต่เข้าใจไหมเทโอแม่งเข้า ทั้ง มันทำ damage ให้ทั้งทีมไงแต่ลูดี้มันทำให้ตัวเดียว แต่ข้อเสียตรงนี้แต่ลูดี้มัน stun ด้วย แต่ถ้าจะ skill กันลูดี้ก็มี skill กลางโลกเราไม่ทีมถึกอีกแต่เทโอนี่ เดี๋ยวนี้เรียกว่าเทโอเกาหลีอ่ะ ถ้าพวกคนโหดจริงนะ ทะลุ buff ดอกเดียวอ่ะไออีวานอ่ะตายไม่มีรอด ถ้าใครแบบคนโหดจริงนะลองไปดูว่าพวกบนๆอ่ะบอกไปหาวิดีโอบนๆอย่างกิริอย่างเงี้ย ไปหาดูอ่ะจะโหดมากเลยชิบหายละ จะเห็นบ่อยมากที่ไอรีนเขาแบบโอ้โห ไม่ใช่ไอรีนกูพูดถึงตัวอะไรวะชิบหายเทโอเห็นว่าเทโอเขาแม่งแบบเปิดกันซ่ามากเลย ชุบแม่งทั้งทีมอะ เนาะไม่ตายสุดยอดไม่ธรรมดาเนี่ยเลยของจริง ผมว่าคลิปนี้เอาแค่5ตาก็พอครับเพราะว่ามันนานจริงๆดูดิ11นาทีแหละแต่พูด ก็ตอนนี้ Subscriber ยังเป็นศูนย์อยู่นะจ๊ะอี แต่ว่าใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกด sub ให้ด้วยนะจ๊ะ แนวเก่าตั้งแต่อย่างเยอะเลย แนวเก่านี้เริ่มจากศูนย์แล้วนี่ก็เพิ่งเริ่มจากศูนย์ แล้วเพิ่งเริ่มจริงเพราะนี่คลิปที่3แล้ว เอาเป็นว่าถ้าใครยังไม่ได้สับแล้วเพิ่งมาดูคลิปนี้คลิปแรกก็กดสับเลยนะครับ ไอคลิปแรกนี่คือ7วิวนี่กูดูเองนั่นแหละไม่ได้ดูเองตั้งใจจะปรับแบบดูเองตอนที่ดูเองคือตั้งใจจะปรับเว้ยจะปรับระบบจะแบบไอ้ภาพอันน่ะ ไอ้ภาพหน้าปกอะให้มันเป็นรูปอื่นเพราะว่าตั้งภาพหน้าปกไปแล้วแต่มันเปลี่ยนไม่ได้ แต่ไอ้แนวเก่าอะไอ้ตอนทำไอ้แนว อะไรวะ เซอร์สต็อปเฟอร์โอแนวนะไอ้ตอนทำแนวนั้นคือเปลี่ยนได้เว้ยแต่พอทำแนวนี้แม่งเปลี่ยนไม่ได้ ผ่านมาแค่2 เดือนนี่มึงทำไม่ได้เลยผมเงือบเลย หนึ่งทำในโทรศัพท์นะเพราะในคอมไม่ได้ 100% อยู่แล้ว พอมันทำไม่ได้ก็เลยแบบโอ้โหชิบหายลำบากเอ้ยไม่ใช่ไม่ เอ้ยหรือมันได้วะ เพราะก่อนหน้านี้เพิ่งรีคือรีไปอ่ะเพิ่งเอาไปล้างนั่น เพิ่งไปล้างไอ้อะไรวะไปล้าง Google น่ะใหม่ ไปแล้วลบข้อมูลทุกอย่างเลยมันเลยทำไม่ได้เปล่าวะ ก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมไปลองดูแล้วกัน ก็เพิ่งไปลบมาใหม่อ่ะเพราะว่าแม่ง Google แม่งบั๊ก Facebook ไม่ใช่ Facebook อื่นไม่ใช่ Facebook ใคร Facebook ใครไม่รู้ Facebook เพื่อนอ่ะ แล้วแม่งจะสมัครใช่ไหมพอสมัครเสร็จแม่งดันเสือก ทำไม่ได้นะ แบบแม่งสมัครได้แม่งจะเอารหัสล่างแล้วแม่งก็โอ้โหชิบหายแบบเตือนที่อะไรไม่รู้น่ารำคาญเลย ล้างแม่งเลย เรียบร้อยครับนี่หายเกลี้ยงเลยทีเดียว เชียร์แล้วมาเร่งเทิร์นมาไอ้บ้า เดี๋ยวป้าซินเวีย ซินเวียนี่โหดนะอันนี้ต้อง4 เทิร์น สกิลก็แรงเสียอย่างเดียวนางตกเบต้า <laughs> คิดว่าไปยืนคู่กับยนฮีน่าจะแรงนะ เย่ชนะเย่ ไม่ได้กลัวแต้มอย่างนี้บอกกุ๊กตกขึ้นมาจาก 1,700 เลยเนี่ย วันจันทร์เสร็จนี่แบบนั่งกดอารีนาทั้งวันเลย จนขึ้นไปตั้งแต่ 2,000 ไม่รู้จะขึ้น 3,000 ต่อได้ป่ะ อยากกลับบ้าน 3,000 มากเลยรู้สึกโอ้โหผมรู้สึกมีความสุขกับ 3,000 ขึ้นแล้วได้รูบี้เทียบปึ๊ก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 โอ้โหกระจายจบซีซั่นเทียรูบี้แบบได้มาเยอะมาก 2,400 ถือว่าเยอะนะ6ได้600 160ป่ะวะน่าจะ160นะฮะ ลืมแล้วชิบหาย จริงก็ไม่ต่างกันมากมาอะไรหรอก อ๋อเชี่ยเอ้ย มึงใส่เลสไปแบบวะเนี่ยไอ้ห่า แม่งใส่เลสไปไม่พอ ไม่เอาน็อกลงอีกแล้วทำไมมึงตีโหดจังวะติดง่ายชิบหายเลย แต่ผมก็ไม่เข้าใจมันเอาสไปซ์ใส่สัตว์เลี้ยงสไปซ์ เออว่ามากันเร่งเถอะ ส่วนตัวคิดว่าสไปซ์เนี่ยไม่ต้องทำก็ได้นะฮะแล้วเผื่อใครอยากผู้เล่นใหม่อยากจะลองมาเล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีอยู่ Korea อยากจะแนะนำจริงว่าไม่ต้องทำจริงๆสไปซ์อะ รู้สึกว่าการฐานะเพราะรู้สึกว่าไงการฐานะปัจจุบันมันไม่เริ่มไม่จำเป็นจริงๆแล้วไง มันกันแค่3 turn อะ3 turn 4 turn แต่ของรักก็4 turn ได้ไหม4 turn เกิดอะไรขึ้นเริ่มเกมมาอ้าวสมมติโดนมาคิวรี่ปึ๊กเร่งอะจบ เหลือ2 turn เหลือ2 turn เกิดอะไร ถ้าสมมติโดนไอ้น็อกอ่ะทีมผมมีโอลี่ลูลี่กับน็อกอ่ะถ้าเกิดแม่งใช้2ตัวติดอะ skill เร่ง2ตัวเรียบร้อยหมดเลยคิดว่าแม่งไม่เริ่มไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วนะในการฐานะ เดี๋ยวนี้เขาเลยเห็นส่วนมากจะใช้เป็นสัตว์เลี้ยงสไปซ์แทนเพราะว่าแม่งเริ่มไม่มีประโยชน์จริงๆอ่ะ แล้ววันตัวกันฐานะเริ่มหายไปอ่ะเพราะว่า อย่างเช่นอาริเซียอย่างเงี้ยมันก็2 turn แต่จริงๆปุ๊บโดนเร่ง2 turn แหละจบเรียบร้อยคาร์ไลรอน2 turn โดนเร่งจบสไปซ์2 turn จบอเวก3 turn ก็จบโดนเร่ง3 turn เพราะมี skill เทโอกับลูดี้ ไม่งั้นน่าเสียดาย เลยคิดว่า ไม่ต้องทำก็ได้มั้งไอ้ตัวกันฐานะ ตอนนี้พวกมันโบก็เริ่มแล้วฮะเริ่มฮิตอะไรวะเริ่มฮิตอาริส ไม่ทันเรียกไปถนัดแต่ตัวเล็กเอลิสแต่ตอนอัดที่จะเรียกอาริสตลอดนะถ้าตอนอัดผมจะเรียกอาริสเพื่อคนเข้าใจได้อาริส ไม่ใช่อลิสอลิสนั่นมันขายของ ไม่ตายก็โทษให้อย่างนี้เอ้าไม่โตไอ้ยวนแม่งโง่แย่งออก skill เชี่ย แต่ที่แน่ถ้าเกิดเล่นใหม่สุดใครแบบสนใจที่จะลองมาเล่นที่เซิร์ฟเวอร์คริสหรือไม่ก็ลูดี้เอามาเซิร์ฟเวอร์เกาหลีแล้วกัน ไม่เป็นเซิร์ฟเวอร์ไหนอ่ะ ก็ส่วนตัวก็แนะนำมานะให้ตัวทำแน่ๆตัวหนึ่งอะถ้าตัวแรแนะนำตอนแรกแทโอ อยู่นานแน่นอน เพราะว่ารีเมคมานี่ skill แรงมาก แล้วรีเมคมันอะผ่านมา4 เดือนได้มั้งเนี่ย 4-5 เดือนแล้วเนี่ย ยังฮิตเหมือนเดิมครับ บอกตรงว่ามันโหดจริงๆอ่ะตั้งแต่รีเมคเป็นตัวละครแรกเลยมั้งเนี่ยของเกมที่รีเมคแล้วแม่งโกงเหี้ย รีเมคมารอบแรกก็คิดว่าเอ้ยงั้นเหรอวะรีเมคเพราะผมดูอ่านแล้วเฮ้ยมันก็เหมือนคล้ายๆของเก่าว่ะพอมาใช้จริงแม่งเวอร์ชิบหายเลย skill แม่งมีความเวอร์สูงมาก ชนะเรียบร้อยนี่แหละไม้ตายเรา เนาะยังสวย เหลือ3หนุ่ม เรียบร้อยครบ5ตาแล้ว เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ยาวไปนานไปหน่อยเพราะว่าเอาแต่พูดทั้งคลิปเลย ไม่ค่อยแสดงเล่นอะไรเลย ส่วนเรื่องเซิร์ฟเวอร์คิดเนี่ย ใครจะถามว่าอยู่กิลอะไรเหรอเข้าได้ไหมอันนี้ผมบอกตรงว่าไม่มีกิลสิงสถิต นี่เห็นว่าไม่มีกิลสิงสถิตจริงๆอ่ะจริงก่อนนั้นเราอยู่กิลวาลัสเป็นกิลคนไทยสร้าง แล้วเราเป็นคนปั้นทีมไม่ทีมหัวโหดเว้ยพอเราไม่ login มาเดียวเขาแม่งเตะเราเลย ไอ้ยา เราแบบ top สุดเรา top เลยนะ top แบบในกิลอ่ะแล้วจู่เขามาเตะเรา โคตรเครียดเลยเอาเป็นว่า ช่างแม่งเถอะ เดี๋ยวจบ part นี้จะไปอัด part ต่อไปเลยฮะ เป็น part เกี่ยวกับนั่น เฮ้ย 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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยจัดเฮ้กูเห็นอะไรแล้วข้ามองเห็นอนาคตอันยาวไกล เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว part หน้าจะไม่ใช่นี้นะเดี๋ยว part หน้าจะเป็นตีเกลิอุสครับเดี๋ยวจบนี้ก็จะคือจะไปอัดต่อเลยเป็นตีเกลิอุส แต่จะอัพนี้ไปก่อนแล้วอีกอันนึงน่าจะกว่าจะอัพน่าจะนานน่าดูนะฮะ ผมน่าจะไม่รีบอัพมากมายเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผม แค่นี้แหละครับบ๊ายบาย เย่เย่เย่น่าคิดอย่างเท่ เย่ เย่เปิดไปผมไม่ผิด